ไปดูเรื่องของการบินไทย
ครับ
คุณชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยนะครับว่าบริษัทเตรียมจะนำหุ้นไทยนะตัวย่อหลักทรัพย์ไทยเหมือนเดิมนะฮะ THAI กลับเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ โดยยังรอทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกำหนดวันภายในช่วงสัปดาห์นี้ ก็มองว่าแม้ว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นเองจะได้รับผลกระทบมาจากมาตรการภาษีของสหรัฐนะครับแต่บริษัทเองไม่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยนี้โดยตรงจึงมองว่าการเข้าเทรดของหุ้นการบินไทยจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับนักลงทุนขณะเดียวกัน ก็เป็นช่วงใกล้เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวก็จะยิ่งทำให้หุ้นการบินไทยเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ตนมองนะครับว่าบริษัทเองก็ถือว่ามีธุรกิจที่มีความมั่นคงและมีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้บริษัทเองสามารถออกจากแผนฟื้นฟูกิจการได้สำเร็จ โดยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ทางศาลล้มละลายกลางนะครับมีคำสั่งยกเลิกการฟื้นฟูกิจการ หลังทำตามเงื่อนไขของแผนครบทั้ง 4 ข้อประกอบด้วย
ครับ ครับหนึ่งก็คือการเพิ่มทุนจดทะเบียนเพื่อรองรับการปรับโครงสร้างของทุนนะครับ2ก็คือการดำเนินการตามแผนโดยไม่เกิดเหตุผิดนัดชำระหนี้3นะครับมี EBITDA หลังหักจากค่าเช่าเครื่องบินตามงบเฉพาะกิจย้อนหลัง 12 เดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,308 ล้านบาทก็สูงกว่าที่กำหนดไว้ก็คือที่กำหนดไว้คือ 20,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นบวกหลังจากมีการปรับโครงสร้างทุน และก็4นะครับมีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับผลประกอบการของบริษัทก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแม้ว่าช่วงไตรมาส 2เนี่ยมักจะอ่อนตัวกว่าไตรมาสแรกเนื่องจากการเป็น low season แต่ผู้โดยสารจีนของการบินไทยก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ทรงตัว เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการท่องเที่ยวเองและอีกกลุ่มเนี่ยเป็นการมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การบินไทยก็มีเส้นทางบินไปจีนค่อนข้างน้อยนะครับขณะที่ในไตรมาสนี้เนี่ยปรากฏว่ามีผู้โดยสารยุโรปที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันนะฮะมีการพูดถึงแผนการลงทุนในโครงการศูนย์ซ่อม บำรุงอากาศยานหรือว่า MRO ที่อู่ตะเภา ซึ่งทางคุณชายเองก็ระบุนะฮะว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ยกเลิกให้การบินไทยเข้าใช้พื้นที่ EEC เนื่องจากไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ย จากนี้ไปก็คาดว่าทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอ.จะมีการเปิดประมูลแบบ PPP หรือเปิดให้เช่าพื้นที่ โดยการบินไทยก็ยืนยันถึงความพร้อมในการลงทุนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการใหญ่บนพื้นที่ EEC ซึ่งก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตลอดจนการลงทุนเพิ่มขึ้นทั้งนี้การบินไทยได้มีการจับมือกับบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BA เพื่อไปร่วมลงทุนในโครงการ MRO ดังกล่าวด้วยมูลค่านะครับราว 10,000 ล้านบาทซึ่งก็ถือว่ามีความคืบหน้าใกล้ที่จะสรุปแผนลงทุนหรือว่าปิดเดียวนะฮะได้ในอีกไม่ช้าครับ
อืม นะครับน่าสนใจฮะอันดับแรกคือเรื่องของ รีซูมเทรด นะครับต้องดูนะครับราคาสุดท้ายเนี่ยของการบินไทยก่อนที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย SP ไปนะครับ3บาท32สตางค์คุณบุญฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะว่ากลับมาเนี่ยราคาด้วยปกติทั่วไปนะฮะการกลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่งฮะสถานการณ์เปลี่ยนไปอะไรต่างๆปรับโครงสร้างทุนอย่างที่ 3-4 ข้อที่ว่ากันมานี้นะครับก็น่าสนใจฮะราคาเนี่ยของการบินไทยในวันแรกที่กลับเข้ามาเทรดอีกครั้งเนี่ยจะไปถึงไหน ราคาสุดท้าย3บาท32ตั้งไว้ให้ดี3บาท32นะครับ
แต่ก็ดูจากพัฒนาการในเชิงของ
อือฮึ
ผลประกอบการ
ครับ
นะแล้วก็ต้นทุนในการดำเนินการเอาแค่เรื่องคนเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
อืม ใช่ คนนะ
คนเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่
อันนี้มันก็น่าจะทำให้ valuation ของการบินไทยดีขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ต้นทุนในการดำเนินงานในส่วนอื่นๆนะฮะที่ก็หายไปนะต้นทุนที่ไม่จำเป็นตำแหน่งงานที่ไม่จำเป็น
อือฮึ อือฮึ ครับ
เนี่ยมันหายไปหมดแล้วก็ถือว่า
อ่า
ล้างบ้านกันมาได้
อือฮึ
เสด็จหมดจด
ครับ
ก็เดี๋ยวดูนะฮะกลับเข้ามาเทรดผมว่าคึกคักแหละแต่มันจะ
อือฮึ
คึกคักไปถึงขนาดไหนนั่นเองก็ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดโดยรวมด้วย
อ่า